สะเทือนแน่ ถ้าคนนี้ขึ้นเป็นนายก หายนะใหญ่ และสงครามโลกเกิดขึ้นแน่ แม้ว่าบรรดานักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ เพิ่งสรุปผลวิจัยเผยออกมา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง ว่ามีโอกาสที่มนุษย์ จะล้มตายจากสงครามนิวเคลียร์ ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านคนเป็นอย่างน้อย หรือเพราะข้าวปลาอาหารกว่า 90% ของโลก จะสูญเสียสิ้นสลายไป เพราะฝุ่นและเขม่านิวเคลียร์ที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศของโลก ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะ แต่บรรดาสิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้ก่อให้เกิดข้อคิดสะกิดใจต่อนักการเมืองที่มุ่งแต่จะหาเสียง มุ่งแต่จะได้มาซึ่งอำนาจ ฐานะ และตำแหน่ง ความสุดโต่งของว่าที่นายกอังกฤษ อย่างนางริทัศน์ที่พยายามสร้างชื่อสร้างเสียง มาตั้งแต่การประกาศว่า ต้องการให้องค์กรทางทหารอย่างนาโต้ขยายบทบาทอิทธิพล ในระดับกลายเป็นนาโต้แห่งโลก ด้วยการยั่วยวนทั้งรัสเซียทั้งจีนไปพร้อมๆกัน โดยไม่คำนึงถึงประชาชนของตัวเองแต่อย่างใด มันจึงกลายเป็นกระแสครอบงำการเมืองในยุโรป ไม่ต่างไปจากการเมืองในอเมริกานั่นเอง ซึ่งนางริทัศน์ก็ได้กล่าวว่าเธอพร้อมกดปุ่มนิวเคลียร์ถ้ามีความจำเป็น แม้คิดว่ามันอาจจะหมายถึงการทำลายโลกก็ตาม พูดถึงความสะใจย่อมเป็นไปได้ตามอารมณ์ เพราะพูดแล้วไม่ต้องมารับผิดชอบใดๆ แต่กองเชียร์ที่ปรบมือต่างหากที่เป็นตัวตัดสิน นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนชาวอังกฤษ และหลายประเทศทั่วโลก ว่าประชาชนทั้งสองฝ่ายหนุนสงครามใหญ่ครั้งนี้กันแค่ไหน ผลโพยของสหรัฐก็เกินครึ่งโจไบเดนยังเดินหน้าทุ่มเทช่วยยูเครนรบกับรัสเซียต่อไป แม้จะเกิดทุกข์กายและทุกข์ใจสารพัดปัญหา ทั้งที่อังกฤษและยุโรปก็ตามที ทางด้านสหรัฐก็ยังเดินหน้าทุ่มเงินให้อีกนับแสนล้าน ส่งถึงยูเครน สรุปสงครามที่ยูเครนวันนี้บอบช้ำไปตามๆกัน แต่จะหยุดไม่ได้ รัสเซียก็ประกาศเพิ่มจำนวนทหารให้มากกว่า2 ล้านคน จะเจรจากันไหมคำตอบคือไม่ ทุกอย่างเดินมาไกล ทั่วโลกสะท้อนหมดแล้ว จีนก็ร่วมสมรภูมิ ความขัดแย้งเต็มรูปแบบของสองฝ่าย ไม่กลัวกันจริงๆ ถ้าจะสรุปว่าทำไมถึงไม่รบประจันบานสักที มัวแต่ตะโกนโหวกเวกอยู่ได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุด ก็เพราะว่าอาวุธนิวเคลียร์ช่วยยับยั้งไว้นั่นเอง สามมหาอำนาจเดินหน้าปรับที่เคลื่อนย้ายอาวุธมหาปลัยนี้ อย่างจ้าระวัน รัสเซียเคลื่อนไปเพิ่มอย่างที่ทะเลบาลติก สหรัฐทดลองยิงขีปนาวุธข้ามทวีป จีนเร่งผลิต จนเชื่อว่าขณะนี้น่าจะถึง500หัวรบ จากเดิมมีแค่300เศษๆยังไม่หนำใจ ทั้งอังกฤษและอเมริกา เล่นติดหัวรบนิวเคลียร์ให้ออสเตรเลียสรุป ก็คือในแผนการเตรียมพร้อมตอบโต้ของทั้งสองฝ่าย มีเรื่องให้ใช้นิวเคลียร์ตลอดเวลา ใครขยับก่อนเจอสวนทันที อย่างน้อยไม่เข้าเป้าก็ระเบิดกลางอากาศ ฉะนั้นในวันนี้ขอเฉลยว่า สงครามความขัดแย้งที่จะขยายต่อไป จะใช้นิวเคลียร์หรือไม่ อย่างไรและที่ไหน แต่คำตอบคือมีการใช้นิวเคลียร์แน่ๆ เพราะเป็นการตอบโต้ระหว่างคู่สงคราม ที่มหาอำนาจหนุนหลังก่อน เพราะเวลานี้ ยุทธวิธีที่นำมาใช้ หมดวิทยายุทธแล้ว ดูง่ายๆ สหรัฐส่งรัฐมนตรีไปแอฟริกา ห้ามบางประเทศคบกับจีน ถ้าไม่เชื่อจะทิ้งระเบิดใส่ให้เละ แต่ระหว่างจีนสหรัฐและรัสเซีย จะยังไม่ใช้จนกว่าวินาทีสุดท้าย จุดเดือดคาดได้เลย ยุโรปตะวันออกเรื่อยมา ผ่านตะวันออกกลาง ปิดจ็อบที่เอเชีย และแปซิฟิก เพราะทุกที่พร้อมแตกหักกันจริง ถ้ารัสเซียใช้บอมก่อน คงเป็นแค่นิวเคลียร์จิ๋วไม่กระทบมาก แต่ผลระยะยาวมีมากด้านรังสี ฝ่ายรัสเซียพูดบ่อยเชิงขู่ว่า จะใช้นิวเคลียร์รบกับยูเครน แต่สหรัฐและนาโต้ระมัดระวังมากเรื่องนี้ ถือหลักธรรมมากกว่าคำพูด คำกล่าวของนางริทัศน์ซึ่งเป็นเพียงการระบายความอัดอั้นที่ถูกกดดันมานานเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งตกใจ แต่หากว่าถ้าไม่ย้อนดูจากข้อมูลข้อเท็จจริงในช่วงระยะนี้ สิ่งที่น่าจะถือเป็นปัญหาที่แท้จริง ไม่ว่าจะของอังกฤษของยุโรป ทั้งยุโรปหรือแม้แต่แอฟริกาก็ตามที ก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ ข้าวของราคาแพง การขาดแคลนพลังงาน จนกระทั่งภาวะเศรษฐกิจถดถอย ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ยังไงคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วแน่ๆ เพราะอังกฤษช่วงนี้เห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งไปถึง 11% หรือสูงสุดในรอบ 3 ปีแล้ว ถึงขั้นนั้นถ้าหากคิดว่าจะลากต่อโดยไม่หันมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงนโยบายแบบสุดโต่งใดๆ ว่ากันว่าในเดือนตุลาคม หรือช่วงหน้าหนาว คราวนี้โอกาสของตัวเลขเงินเฟ้ออาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 13% ย่อมมีโอกาสเป็นไปได้สูงเอามากๆ อาจจะส่งผลให้พวกผู้ดีอังกฤษไม่น้อยไปกว่า 49.6% หรือ 35 ล้านคน จาก 13 ล้านครอบครัว จะต้องหนาวตายแข็งตาย ความพยายามลากยาวของสงครามยูเครน ยาวมาแล้วถึง 6 เดือน โดยแทบไม่มีจุดหมายปลายทาง ว่าแล้วจะจบกันในแบบไหนอย่างไร เพราะบรรดาสิ่งที่เป็นเสมือนสะพานถอยหลัง ที่อาจพอช่วยให้เกิดข้อสรุป ข้อยุติ หรือเกิดสันติภาพ ไม่เพียงถูกรื้อทิ้ง ถูกสกัดกั้น ให้มีโอกาสไหลไปถึงจุดนั้น การเพิ่มความสุดโต่งในแต่ละด้าน จนถึงขั้นพร้อมใช้อาวุธมหาประลัย อย่างอาวุธนิวเคลียร์เล่นงานศัตรู คู่ปรปักษ์ โดยไม่ได้สนใจต่อชะตากรรมของโลก ที่อาจจะชิบหายวายวอด ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านคน ของว่าที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษ อย่างนางริทัศน์ จึงเป็นอะไรที่น่าเกลียด น่าชัง น่าทุเรศเวทนาเอามากๆ ชนิดก่อให้เกิดภาพจินตนาการ ในลักษณะไม่ต่างอะไรจากข้อความคำบรรยาย ในพระคัมภีร์ไบเบิล บนวิวรณ์นั่นเอง ที่ได้บรรยาย ได้เอ่ยคำทำนายทายทักไว้ล่วงหน้าว่า และข้าพเจ้าได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนสัตว์ร้ายสีแดงเข้มตัวหนึ่ง ซึ่งมีหลายชื่อ เป็นคำหมิ่นประมาทเต็มไปทั้งตัว มันมี7หัวและ10เขา หญิงนั้นนุ่งห่มด้วยผ้าสีม่วงและสีแดงเข้ม และประดับด้วยเครื่องทองคำเพชรพลอยต่างๆ และไข่มุก หญิงนั้นถือถ้วยทองคำที่เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนโสโครก แห่งการล่วงประเวณีของตน และที่หน้าผากของหญิงนั้น เขียนชื่อที่แฝงความหมายไว้ว่า บาบิโลนมหานคร แม่ของหญิงแพทย์สยาทั้งหลาย และแม่ของสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนแห่งแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าได้เห็นหญิงนั้นเมามายด้วยโลหิตของพวกธรรมิกชน และโลหิตของคนทั้งหลาย ที่พลีชีพเพื่อเป็นพยานของพระเยซู นางริทัศน์ซึ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ว่าจะก้าวขึ้นมาสืบทอดตำแหน่งของอาริสจอห์นสัน กล่าวว่าเธอพร้อมกดปุ่มนิวเคลียร์ถ้ามีความจำเป็น แม้คิดว่ามันอาจจะหมายถึงการทำลายโลกก็ตาม นางยังบอกอีกว่าจะเพิ่มการใช้จ่ายด้านการทหาร 3% ของ GDP ในช่วงปลายทศวรรษนี้ ทางทรัสและลิซี่สุนัตอดีตรัฐมนตรีคลัง ผู้สมัครที่เหลือรอด2คนสุดท้ายสำหรับชิงเก้าอี้ผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟต่างกล่าวโทษประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียสำหรับภาวะทางเศรษฐกิจ อันน่าหดหู่ของสหราชอาณาจักรที่ถูกรุมเร้าด้วยเงินเฟ้อระดับสูง ราคาพลังงานที่พุ่งขึ้น และค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถจ่ายได้ แม้หลายฝ่าย มองว่ามันเป็นผลจากมาตรการการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวที่ลอนดอน และพันธมิตรกำหนดเล่นงานรัสเซีย